สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง P_EXPERT นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวการ์ด M.2 ที่ใช้กับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ จะเป็น M2 ที่ใช้กับตัว PCI E Key A กับ Key E นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wi-Fi 6E เป็น tri-band นะครับ ความเร็ว AX 5,400 เมกะบิต ชิปเซ็ตจะเป็นตัว Intel AX210 นะครับ มาพร้อมกับตัว Bluetooth 5.3 นะครับ อันนี้เป็นตัวที่สั่งมาจากทางประเทศจีนเลย เป็นตัวสินค้าแบรนด์ Wavelink นะครับผม ตัว packaging ก็ประกอบด้วยการ์ด wireless 1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อต M2 1 ตัว แล้วก็ไขควง แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานประกอบคร่าวๆนะครับผม ต่อไปเราจะมาประกอบลงบนโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กแบรนด์ ASUS นะครับ รุ่น TUF FX505DT นะครับผม นี้ผมจะให้ดูการ์ดตัวเก่าก่อนนะครับ ที่ผมถอดมาจะเป็นชิปเซ็ตตัว Realtek นะครับ 8822 BE นะครับผม เป็น AC Wi-Fi 5 นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นการ์ดตัวใหม่ที่ผมเพิ่งใส่ลงไปนะครับ จะเป็นตัว AX210 นะครับผม ใส่ในช่อง M.2 เสร็จแล้วก็เหลือแค่ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็ลง driver นะครับผม